ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิปความรักค่ะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์วันที่บาร์บี้ทิ้งไว้ที่ช่อง description นะคะ ว่าใครเกิดวันที่เท่าไหร่ แบ่งตามตะวันตกนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่าน general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันบ้างก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวแบบอัดคลิปแบบโทร หรือว่าแบบพิมพ์ถามก็แอดไลน์มาได้นะคะ ด้านล่างเลยมีปักหมุดเอาไว้แล้วก็ description ด้วยนะ ขอประชาสัมพันธ์เร็วๆนะคะ ใครที่อยากลงคอร์สอีกไม่กี่วันจะปิดรับราคานี้แล้วนะ ก็คือ เดือนมกราจะมีสองคอร์ส ก็คือจะเป็นคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่า คนที่ move on จากแฟนเก่าไม่ได้ คนที่ยังแค้นแฟนเก่าอยู่ ยังร้องไห้ ยังเสียใจ ยังฝันถึงเขา ยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ยังมีความรู้สึกทุกข์ทรมานเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะคะ ใครที่อกหัก เสียใจ ซึมเศร้า แอดไลน์มาเรียนอันนี้ได้เลยนะ บอกเลยว่าเรียนยังไงก็ดีกว่าดูปรึกษาแป๊บเดียว คือการปรึกษามันเป็นแค่การหาแนวทางชีวิต แต่ว่าการเรียนเนี่ยมันมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำยังไงต่อไปนะคะ อันนี้สำคัญมาก บางคนยังไม่อกหักก็แบบไม่เห็นคุณค่าหรอก ยังไม่เรียนหรอก ซึ่งตอนนี้บาร์บี้สอนแล้ว บาร์บี้ก็เลยแบบว่าอีกไม่กี่วันบาร์บี้จะปิดรับราคานี้แล้ว เพราะว่าคือสอนแล้วนะคะ ส่วนคลาสอีกคลาสหนึ่งที่สอนเดือนนี้เลยก็คือนี่เลย Romantic Angel นะคะ คลาสนางฟ้าอันนี้เหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนนะคะ รีบๆมาเรียนเลย เดี๋ยวจะขึ้นราคาเรื่อยๆนะคะ ขึ้นเรื่อยๆ up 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 เนาะ แล้วก็อีกสองคลาสที่จะสอนเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือทำยังไงให้เขาตกหลุมรักเรา ด้วย rapport นะคะ เอ็น แอล พี ใครที่อยากให้คนคนนึงชอบเรา หรือว่าเราชอบใครและตอนหรือตอนนี้เรากำลังคุยกับใครแล้วอยากให้เขาแบบชอบเรากลับคืนมาบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะมีแฟนแล้วแต่แฟนรู้สึกเหมือนแบบช่วงนี้คือเหม็นขี้หน้าเราไม่ค่อยอยากยุ่งกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ งานติดต่อสื่อสารลูกค้าประชาสัมพันธ์นั่นนี่นู่นต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างเงี้ยได้นะคะ เพื่อนครอบครัวได้หมดเลย มันเหมือนเป็นการแบบใช้จิตวิทยาทำยังไงให้คนคนหนึ่งประทับใจเราอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถามว่าสำคัญไหมสำคัญมาก เพราะว่าบางคนน่ะมีปัญหาที่อกหักเสียใจหรือว่าไม่มีแฟนสักทีเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดจากปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะคะ แบบไม่รู้จักวิธีการพูด สื่อสื่อสารยังไงให้คนคนหนึ่งแบบชอบเราอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าใครลงคอร์สนะคะ ก่อนที่บาร์บี้จะสอนอีกคลาสหนึ่งคอร์สไพ่พระพิฆเนศไพ่ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ อืมไพ่หายอ่ะ คาร์ดไพ่พระพิฆเนศก็เป็นคาร์ดเกี่ยวกับเรื่องของแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดูดูไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับการงานการเงินการประสบความสำเร็จนะคะถ้าใครสนใจสองคอร์สนี้ต้องรีบมาในราคา Early Bird เนาะจากราคาปกติทุกคอร์สที่บาร์บี้พูดมานะคะ หกพัน up ถึง เก้าพัน บวกบวกตอนนี้เหลือราคาไม่ถึงพัน ถ้าลงก่อนบี้สอนนะแต่ถ้าใครลงมาทีหลังนะคะก็ยังถ้ารีบลงก็ถูกอยู่แต่ว่าบี้ก็จะอัพราคาเรื่อยๆบี้ขอคิดก่อนนะว่าจะอัพเท่าไหร่บ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นกันเลยนะคะ หลังบ้านคือเมามันมากตอนนี้ ก็มันเป็นเรื่องของบุญสัมพันธ์ด้วยเนาะว่าใครจะแบบจะถึงบุญสัมพันธ์ที่แบบอยากจะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยของแบบนี้มันก็บังคับจิตใจใครไม่ได้เนาะแต่ว่าที่บาร์บี้อยากให้มาเรียนเพราะว่ามันจะลึกซึ้งกว่าการให้คำปรึกษาค่ะอันนี้ ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ ราศี สิงห์ลัคนาสิงห์ ความรักเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยเราจะแบ่งสถานะด้วยนะคะทุกคน ไพ่ตก นี่ใช้ไพ่ยิปซีปลุกเสกนะคะ มาค่ะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างขอคนที่มีคู่ก่อนนะคะ คนที่มีคู่ จริงๆความสัมพันธ์มันก็ไปได้เรื่อยๆแล้วบาร์บี้มองว่าคุณมี plan ในอนาคต หรือตอนนี้ก็ด้วยนะคะที่จะลงทุนทำอะไรด้วยกันนะคะทำธุรกิจหรือทำอะไรร่วมกันเนี่ยแหละแล้วก็บาร์บี้มีความรู้สึกว่า บางคนอะเหมือนเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆด้วยกันเริ่มเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยร่วมกันเนาะแล้วก็ มันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเดิมๆนะคะสำหรับคนมีคู่ปัญหาเดิมๆที่ ปัญหาเดิมๆเนี่ยมันหมายความว่ามันมันแก้ไม่ตกอะหมายถึงแบบ พยายามที่จะแก้กันแล้วแต่ก็เหมือนแบบมันเหมือนการอ่านหนังสือเล่มเดิมนิดนึงอะแบบ มันก็จบแบบเดิมๆหรือมันอาจจะแบบมีปัญหากันเหมือนเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนแบบต้องค่อยๆคุยต้องค่อยๆพูดกันนะคะ มันเป็นเรื่องของอะไรบ้างหนึ่งคือเรื่องของการเงินนะคะชีวิตคู่มีปัญหาเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นในเรื่องของแบบมีการหยิบยืนหยิบยืมกันเนาะความรักเนี่ยมันก็มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะแบบ การช่วยเหลือกันเรื่องเงินหรือว่าเป็นเรื่องของแบบ อาจจะแบบเราต้องเปย์เขาอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของ บุคคลที่สามอะนะคะ The Devil ความเจ้าชู้บุคคลที่สามแล้วก็บาร์บี้มองว่าไพ่ห้าถ้วยกับไพ่หกถ้วยเข้ามาเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของคนเก่าๆที่ คุณกับเขาเนี่ยเคยมีปัญหากันแล้วไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คือหนึ่งคือมันอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆก็คือแบบว่าเจ้าชู้แล้วก็อ่ะมีคนนั้นทีคนนี้ใหม่ทีอะไรแบบเนี้ยก็มีนะคะหนึ่งแล้วก็มันก็จะมีในเรื่องของแบบ คนเก่าด้วยคนเก่าที่แบบเคยมีประเด็นกันแล้วแต่ก็ยังแบบยังมีประเด็นอยู่ ซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบจับได้แล้วจับได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยนะคะก็คือเหมือนบางคนน่ะรู้สึกว่าแบบ เหมือนคุณกำลังตัดสินใจว่าว่าคุณจะเอายังไงต่อ ถามว่าเสียดายความสัมพันธ์นี้ไหมบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วไงคือแบบเป็นแฟนที่แบบ แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณก็ไม่ได้อยากจะแบบจบความสัมพันธ์หรือแบบถึงกับตัดกันเลยแหละแต่ว่า คือคุณก็มองว่า ถ้าจะฝ่าฝืนไปต่อมันจะไปได้ไหมเพราะว่าเท่าที่บาร์บี้มองบาร์บี้รู้สึกว่า คุณจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่ฉะนั้นก็ ก็ต้อง ห้าถ้วยก็ต้องยอมรับอะคือบางคนอะ ปัญหาเรื่องชีวิตคู่อะบางคนมัน มันมันเป็นปัญหาเดิมๆที่มันแก้ไม่ได้อะถ้าคุณแก้ไม่ได้คุณก็ต้องยอมรับแต่ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ต้องเลิกอะคือมันมันเป็นแค่นี้เลยจริงๆเนาะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องรักตัวเลือกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็มาบี้รู้สึกว่า อาจจะเป็นคนเก่าที่มีประเด็นแล้วแบบเหมือนตัวแฟนของคุณถ้าแฟนคุณเป็นคนทำอะนะถ้าตัวคุณก็ ก็คือตัวคุณแต่แต่เหมือนแฟนของคุณอะเหมือนเสียดายคนคนนั้น มากๆก็อาจจะยังไปไปมาๆหาสู่กันอยู่แล้วก็ เหมือนหลงอะหลงฝั่งนั้นมากอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีความสุขด้วยนะก็เป็นด้วยเนาะแล้วก็ ความรักของคนที่โสดไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ โสดไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างมามี่มองว่า มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆอะค่ะแบบ น่าจะดีลกันหรือคุยกันเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือนานแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์มันได้ก้าวพัฒนาไหมมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเรื่อยคือเรื่อยอย่างนี้นะคือไม่ได้แบบ เรื่อยแบบพุ่งกระฉูดอย่างเงี้ยไม่นะคะ ก็คือ มันพัฒนาแหละ ถามว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้มันพัฒนาไหมใช่ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเออมันพัฒนา แต่ถามว่าแบบ พัฒนาขนาดไหนบามี่ยังมองว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบกระดึบกระดึบแบบมันแค่กระดึบกระดึบมันเหมือนแบบมันไม่ค่อยได้ดั่งใจตัวของคุณเท่าไหร่เนาะคุณเองก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมีสัญชาตญาณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือการที่สิ่งที่เราพยายามอยู่ทุกวันเนี้ยมันมันจะเสียเวลาเปล่าไหมนะคุณก็มานั่งคิดด้วยนะคะ แล้วก็มันมันเกิดจากการที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลืมแฟนเก่าไม่ได้ด้วยนะคะ ยังยังคงแบบติดต่อกับแฟนเก่าหรือตัวคุณเองอาจจะชอบคนคนหนึ่งหรือคุยกับคนคนหนึ่งอยู่แต่ก็ยังรับรู้ว่าเขายังมีแบบ ติดต่อกับคนเก่าๆของเขาหรืออาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบตัวคุณอย่างเดียวก็คือหมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนคุยอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็มีนะเนี่ย The Lover แล้วก็ แล้วก็สองเหรียญนะคะ อืมเหมือนแบบเหมือนคุณก็คือหนึ่งในตัวเลือกของเขาอะแล้วก็ยังไม่เห็นถึงความแบบตัดสินใจของเขานะว่าเขาจะตัดสินใจยังไงบาร์บี้รู้สึกเหมือนชาวราศีสิงห์ชาวคนโสดไม่ชัดเจนบาร์บี้มีความรู้สึก เคยฟังเพลงเธอหากว่าฉันหายไปปะเหมือนคุณแบบเหมือนคุณอะรักเขานะแต่ว่าคุณอะอยากหายไปอยากลองหายไปดูว่าแบบมึงจะรู้สึกอะไรกับกูบ้างไหมแบบว่ามันมีคำถามในใจตลอดอะเหมือนเป็นความรักที่ต้องมาดูดวงอะความรักที่ต้องแบบเหมือนไม่สบายใจว่าแบบเฮ้ยจริงๆเขารู้สึกยังไงกับเราเหมือนเราแบบเหมือนเราไม่มีค่าเลยแบบเห็นฉันไหมอยู่ในสายตาแล้วก็คุณก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าคุณอะอยากจะทำทุกอย่างให้เขามีความสุขแต่ถามว่าคุณมีความสุขไหมเหมือนคุณกำลังหลอกตัวเองอะคุณก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นคือในขณะที่คุณพยายามทำให้เขาอะมีความสุขอะไรเงี้ยพยายามทำให้เขาแบบเออสบายใจนั่นนี่นู่นอะแต่ว่าถามว่าตัวเองตัวเองอะมีความสุขไหมบี้ว่าไม่นะคะ แล้วก็คนโสดสนิทเลยนะคะคนโสดสนิทเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะคุณน่าจะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานการเงินการประสบความสำเร็จมากกว่าแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของ project plan ว่าจะทำอันนั้นทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา ตัวคุณเองอ่ะเหมือนแบบยังรู้สึก ถามว่าจะกลับไปหาคนเก่าไหมมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าฉันจะกลับไปนะคะเพราะว่าตัวคนที่คุณรู้สึกรัก ด้วยเนี่ยเขาอาจจะไม่โสดด้วยหนึ่งคือไม่โสดสองคืออาจจะเป็นคนเจ้าชู้คุณก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยถ้าจะให้ไปต่ออ่ะมัน มันก็ไปไม่ได้หรอกแต่ถามว่าเสียดายไหมคุณเสียดายมากๆเพราะว่า The Lover กับ The Devil เข้ามารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างแบบมีอิทธิพลต่อหัวใจของคุณมากๆตอนนี้เท่าที่บาร์บี้เห็นพลังงานของคนโสดก็ยังไม่มีแฟนแล้วก็ ห้าถ้วยมันคือความเสียดายหรือมันยังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้วทั้งๆที่ คือเหมือนเป็นคนที่ไม่มองอนาคตอะตอนนี้เหมือนแบบยึดติดอยู่กับอดีตอยู่เนาะถ้าใครแบบ รู้สึกกับตัวเองว่าทรมานกับการจองจำอยู่แบบนี้ บี้แนะนำให้ลงคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่านะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ ไม่งั้นคือทุกคนก็เข้าใจนะว่า คือบี้อยากจะสอน ในนั้นเลยว่าแบบ คุณคุณต้องให้เห็นคุณค่าของเรื่องของเวลาแล้วทีนี้ มันเสียเวลา เออ มันเสียเวลา คือคุณมัวแต่บี้ว่าคุณอะ คนโสดอะเสียดายความสัมพันธ์ที่มันจบลงไป มันอาจจะคบกันมานานหลายปีอะไรเงี้ย แต่จนแบบ ไพ่ห้าถ้วยอะเนาะ มันคือความแบบเสียดายอดีต แล้วแบบจนไม่ไม่เห็นปัจจุบันอะว่าปัจจุบันอะมันมันยังมีเวลาที่เหลืออยู่ คือไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่จะเอาเวลาที่เหลือมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นอะไรแบบประมาณเนี้ยนะคะ เหมือนยังแบบจมปักยังเสียดายอดีตอยู่อะไรแบบเนี้ย ยังเสียดายวันเวลาที่ผ่านมาอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูไพ่ นางฟ้านะคะ Romantic Angel อันนี้นะ ว่านางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรกับชาว ราศีสิงห์ To love love yourself first pay attention with the red flag attraction past life relationship let's go of control issue heart to heart conversations ถ้าอยากจะแนะนำอะไร คุณยังมีความยึดติดว่าคนที่คุณรู้สึก นะคะ ไม่ว่าคุณอยู่สถานะไหนก็ตาม คนที่คุณรู้สึกอะ คุณคิดว่าเขาคืออดีตชาติ แล้วคุณคิดว่าเขาคือคู่ของคุณ เพราะว่า เพราะพี่รู้สึกว่าเขามีความพิเศษสำหรับตัวคุณนะ คุณอาจจะไม่เคยแบบรู้สึกกับใครขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบทำให้คุณแบบ เหมือนแบบ ไม่เคยมีอาการแบบนี้ ไม่เคยรักใครหลงใครแล้วเอาคนคนนึงออกจากหัวใจไม่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย ซึ่งบี้ว่าหลายคนนะคะ แต่อาจจะไม่ทุกคน เพราะว่าคือถ้าคุณมาดูส่วนตัวกับบี้อ่ะ บี้จะบอกได้เลยว่าคนนี้คู่ไหม คนนี้หรือไม่ใช่คู่อะไรแบบเนี้ย แต่ประเด็นอ่ะมันคือการแบบอ่านโดยรวมไง แล้วบี้ก็เชื่อมั่นว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะคลิปเนี้ยหลายคนมากที่เป็นคู่กัน นะคะ ไพ่บอกว่าให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เพราะว่าบี้รู้สึกว่าความเป็นเนื้อคู่อ่ะ ความเป็น true love เนี่ย มันจะเหมือนแบบมีสัญญาณบางอย่างอ่ะ ที่มันเชื่อมโยงต่อกันนะคะ แต่ว่า นั่นแหละ บางทีความรักมันก็มีอุปสรรคไง มันก็เลยต้องปล่อยให้มันเป็นไปก่อนนะคะ หรือแบบ คนที่โสดก็เหมือนกัน ก็คิดว่าแฟนเก่าที่เลิกกันไปอ่ะ ก็อาจจะเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่บอกว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการปล่อยไปให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะว่าเหมือนที่เขาบอกว่าคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันนะ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ นี่นะคะลัคนาราศีนะ อันนี้อย่าซีเรียสนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะ มีราศีมิถุนนะ เมถุนเจ้าของคลิป ธนูค่ะ กรกฎนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ ลัคนาสิงห์ ข้อความนะคะ อาจจะสลับกันได้ คุณอยากบอกเขาหรือเขาอยากบอกคุณนะคะ จะมีว่ารู้ไหมใจเราตรงกัน ใจเย็นๆนะคะ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ของบาร์บี้เนาะ ใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ อัดคลิปโทรคุยหรือแบบถามตอบ แอดไลน์มาได้ หรือซื้อของหรือว่าเรียนคลาสไหนที่สนใจสอบถามกันมาก่อนได้นะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย